และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับตอนที่ตัวของริมุรุนะครับทำการปลดปล่อยเมกิโดลงมานั่นเองครับกลายเป็นว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับโดนสังหารหมู่ไปหมดเลยเหลือเพียงแค่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเท่านั้นนะครับริมุรุเนี่ยก็ได้บินลงมาแล้วก็ยืนอยู่ต่อหน้าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้นะครับจากนั้นคุณพ่อคนนี้นะครับก็ได้ขอร้องอ้อนวอนว่าขอร้องเลยครับได้โปรดอย่าฆ่าครอบครัวของผมเลยนะลูกสาวแล้วก็ลูกชายของผมนะเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยผมรู้ดีว่าการบุกโจมตีในครั้งนี้นะเป็นเรื่องที่ผิดเพราะฉะนั้นแล้วความผิดบาปนะมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นแต่ว่าริมุรุนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องพูดแล้วริมุรุนะครับได้เดินไปหยิบสร้อยโคลเวอร์นะครับแล้วก็เอาไปมอบให้กับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้พูดจบนะครับตัวของริมุรุเนี่ยก็ได้เดินจากไปจากนั้นริมุรุนะครับก็ได้ใช้เมกิโดเนี่ยยิงทะลุหัวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับจนตายคาที่และก่อนจะไปนะครับริมุรุเนี่ยได้พูดขึ้นมาคนเดียวว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะตัวเขาเนี่ยไม่ฆ่าคนบริสุทธิ์หรอกเพราะฉะนั้นก็จงหลับให้สบายซะเถอะตัวเขาครับก็เชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่าริมุรุที่อยู่ตรงหน้าเขานี่แหละที่เป็นพระเจ้า